คนจะแคมป์คลิปนี้ผมจะมาแนะนำจุดกางเต็นท์ใกล้อำเภอแม่สอด กับจุดกางเต็นท์จุดพักผ่อนที่มีชื่อว่า ไร่ห้วยส้มป่อยฟาร์มสเตย์ การเดินทางมาที่ไร่ห้วยส้มป่อยนี้ให้พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ว่าไร่ห้วยส้มป่อย แล้วจะมี สถานที่ไร่ห้วยส้มป่อยที่อยู่ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้เลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเส้นทางมาได้เลยนะครับ ถ้าท่านอยู่ตำแหน่งไหนก็ ให้มาได้เลยนะครับนะจากอำเภอแม่สอดนะมันจะวิ่งมาตามเส้นทาง 105 นะครับ 105 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอ วิ่งมาถึง บ้านแม่กืดหลวงนะครับ ก็ใกล้จะถึงละ นะครับ ให้ดูเส้นทางดีๆนะครับ พอมาถึงแยกตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปได้เลย ไม่ต้องเลยไปยูเทิร์นนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า มันจะเลยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีเกาะกลางท่านสามารถเลี้ยวได้เลย ก็ให้ระวังรถสวนมากันให้ดีๆ นะครับ จาก ปากทางเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเส้นทางดินแล้ว ส่วนที่เป็นเส้นทางดินจะมีระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร รถที่มาได้ก็จะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง 4 wheel แล้วก็รถสูงๆนะครับ ไม่แนะนำให้เอารถเก๋งเข้ามา ที่ไร่นี้มีพื้นที่กางเต็นท์จะมา คนเดียวจะมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะก็มาได้หมดเลย ที่เห็นอยู่นี้ยังไม่สมบูรณ์ดีนะ จะมีการปรับสถานที่อีก ที่ไร่แห่งนี้ยังมีลำห้วยเล็กๆ ให้ได้ฟังเสียงน้ำเสียงธรรมชาติ หรืออยากจะเดินป่าไปชมน้ำตก ชมต้นน้ำของห้วยแห่งนี้ได้ ใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาหรือไม่อยากนอนเต็นท์ก็สามารถมาพักที่กระท่อมตรงนี้ได้ หน้าหนาวนี้ใครมองหาสถานที่จุดกางเต็นท์อยู่ อยากมาพักผ่อนเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ทางเพจเลย เพราะว่า เจ้าของไร่นี้ก็เป็นทีมงานของคนจะแคมป์นี่เองนะครับ แล้วก็ที่นี่เรารับเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มเดียวเท่านั้นจะได้แบบส่วนตัวกันไปเลย ฝากสถานที่แห่งนี้ไว้ด้วย ไร่ห้วยส้มป่อยฟาร์มสเตย์